เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
ขนาดกูขับเวฟร้อยวิ่งไปแปดสิบขากูก็สั่นพัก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 ละ
เจ๋แล้วเพื่อนซีมาด้วยเหรอ
ว่าไง
เออผมผมว่าผมจะมาคุยกับลุงว่าผมจะขอกับแก๊งอะครับลุง
อ่ารู้อยู่แล้วเอาเลย
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับลุง
ไม่แม่ไม่แม่ไม่แม่
ถ้าผมต้องจ่ายหนี้ลุงหรือเปล่าครับ
ไม่อะไรอะ
หนี้ของค่าจูนลุงอะครับ
จ่ายดิ
ครับลุงเลขอะไรครับผม
จูนส่วนจูน
ครับ
ด้วยไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยที่มึงหนึ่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 งไอ้แจ็คอะจ่าย
หนึ่งศูนย์เจ็ดหก
มาพี่พี่
ด้วยจ่ายกูก็ได้ผ่านกูก็ได้ผ่านกูก็ได้
ลุงฟังผมนะห้าสิบเค กัญชาห้าพันลูกผมได้รถแค่คันเดียวอะ ได้กล่องจูนมากล่องเดียวด้วย
ไม่เกี่ยวไอ้เฮียนี่มึงก็ต้องจ่ายไอ้สัตว์ไม่
แม่งอย่างเกลือ จ่าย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 
เออ
เกี่ยว
ครับมา
แต่
นี่อ่ะไอ้
มา
ทำตัวน่าสงสาร
เฮีย
เมื่อวานเมื่อวานบอลเป่าฉุบชนะกูได้ไปสามแสนได้ไป
เออ เออ
ลุงอะลุงลุงเลขอะไรครับ
สามแสน
หนึ่งอะไรวะหนึ่งศูนย์เจ็ดหก
เนี่ยครับห้าแสนค่ารถจูนรถลุงครับลุง
อื ม
ครับแล้วผมผมต้องทำยังไงต่อนี้ผมแบบ ผมที่ไปเอาบัตรออกอะไรออกได้เลยใช่ไหมครับลุง
ใช่
ครับขอบคุณนะครับลุงที่รับผมเข้ามาแล้วก็
เดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ลุงขอบคุณนะโรเบิร์ตนะครับขอบคุณพี่เซิร์ฟขอบคุณทุกคนเลยทุกๆ
อ่าอ่า
อ่า
ดี
อย่างเลยครับ
เจอกันเจอกัน
ดีดี
ค่าบัตรประกันทุกอย่างผม
เจอกัน
ไอ้รถแลมโบอ่ะเอาไปคืนไอ้ตีด้วย
ได้อะไรไปเยอะครับรอบนี้
เอ้ยเออมึงเอาอะไรไปคืนให้หมดเลยนะรถเลิศ
ใช่ เอาคืนได้หมดด้วยพวกรถอ่ะ
คืนคืนคืนหมดแล้วครับลุงคืนไว้หมดแล้วครับ
โอเคโอเค
ก็กู
ผมรอมาคุยกับลุง
กูถามนะมึงหน่อยดิกูเห็นสายฟ้ามันจะไปซื้อบ้านให้เสียไม่ได้ด้วยอะ
บ้านที่ไหนอะ
บ้านควีน
ก็เป็นโอกาสที่นะครับเพราะว่า ตอนเนี้ยเหมือน
แล้วไงแล้วคือไงสวยเสียไม่ได้จะแยกกับไดมอนด์เฮดเหรอ
เออแล้วมึงอ่ะเออแล้วมึงอ่ะ
เสียไม่น่าน่าจะแยกครับเพราะว่าพี่ต๊อตติเขาน่าจะไม่รวมครับ
เออ
คุยแล้วเหรอ
ยังไม่ได้คุยครับเพราะเขาเป็นแท็กซี่อยู่
แล้วถ้าไม่มีบ้านอ่ะ
ไม่มีบ้านเขาอาจจะไม่แยกครับแต่ถ้ามีโอกาสได้บ้านเขาอาจจะแยกครับ
อ่ะแล้วในในเมื่อมึงรู้อยู่แล้วว่าเขาจะแยกมึงจะทำไงก็ปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ไม่ดีนะบอล ไม่ดีนะ
เออเขาไม่เห็นหัวเลยเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่เห็นหัวพวกมึงเลยนะกูมองว่าไม่ดีนะ
เออ
ต่อให้มึงจะเป็นพันธมิตรขนาดไหนแต่ว่าแบบนี้กูก็มองว่ากูไม่โอเคนะ ถ้ากูเข้าไปอยู่กับมึงกูก็บอกว่าให้เอามันออกเลยกูมองว่าไม่ดีอ่ะ
คือ ผมคุยกับทุกคนแล้วครับลุงแต่ว่าแบบมันพี่ตอตติคนเดียวเลยครับ มันมันเขาน่าจะรอรอฟังพี่ตอตติก่อนนะถ้าพี่ตอตติบอกบอกว่าคือพวกสายฟ้าเขาอยากอยู่กับผมแต่ว่าถ้าพี่ตอตติไม่รวมก็คือพวกนั้นก็น่าจะไม่รวมด้วยครับ อยู่ที่พี่ตอตติครับลุง
เออเออ
เพราะตอนตอนระหว่างเป็นแท็กซี่ผมผมผมไปแกล้งเขาด้วยแหละตอนที่เขาโกรธผมที่ว่าอยู่หน้าบ้านอะแล้วตอนนั้นเขาไปต่อยลุงลงรถครับ ผมก็เลย
อืม
ลุงยิงเขาแล้วผมก็ฆ่าเขาอะ
กูมองว่า
ตอนนั้นเขาก็โกรธผม
มันขึ้นอยู่กับมึงตัดสินใจอ่ะกูมองว่าเอาออกมาเลยเว้ยเชื่อกูดิ เนี่ยสรุปมึงกลับกลายเป็นว่ามึงไม่เด็ดขาดนะตรงนี้แล้ว
สวัสดีเง้าบลุงงงง
เออมึงมาฝึกทำไมมึงบอกว่ามึงมาฝึกความเด็ดขาดที่จันทร์อังคาร มึงได้อะไรไปบ้างเนี่ย
ไอ้ละไอ้ตั้มว่าไงความคิดว่าไง
ผมคุย อันเนี้ยถามตั้มผมผมบอกตั้มไปแล้วครับว่าถ้าเกิดมีความคิดที่จะไป
ไม่ตั้มว่าไงไอ้ตั้มว่าไงกูถามไอ้ตั้ม
ลองถามตั้มดู
มึงเงียบก่อนไอ้ตั้มว่าไง มึงควรจะให้พวกนี้อยู่อยู่ต่อเหรอไม่ได้ยินเสียง
ไม่ยินเสียงมึงอะ ตั้มตั้มตั้ม
บูด้าบูด้าตั้ม
ดีเว้ยตั้มมึงไหวปะเนี่ย ตั้มหูมึงดับ หูมึงดับมึงเอออะไรเนี่ย นะนะยกมือให้มันหน่อย ขาดสติแล้วอันนี้ผมมองว่ามันขาดสติแล้วอันเนี้ย ผมกระตุ้นก่อน อืมรู้ตัวหรือยังมึงรู้ตัวหรือยัง
น่าอย่างที่กูบอกอ่ะอย่างที่กูมองอ่ะกูว่ายังไงก็ต้อง
รู้ตัวหรือยัง
เอาออกอ่ะมันเหมือนแบบ
ฮัลโหลได้ยินปะได้ยินไหม
ไม่รู้เลยเออได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วนี่ไงลุงมันมาแล้วลุง
ครับ
อ่ามึงในความคิดมึงว่าไง
อืมในความคือผมคุยกับพวกสายฟ้าคือสายฟ้าก็อยากอยู่กับพวกผมครับลุง แต่ว่าทุกคนบอกพวกสุดทุกคนเลยนะคือเขา
โอ้ ไม่มันอยากอยู่กับพวกมึงก็จริงแต่หัวหน้ามันก็ไม่ก็ไม่ได้อยากอยากอยู่กับมึงอ่ะสรุปสุดท้ายแล้วมันก็ ฟังไอ้ตอติ มากกว่า อยู่ดี
ครับลุง
แล้วผมต้องทำยังไงอะครับเนี่ย
มึงก็ต้องเอาพวกนั้นออกมาเลยว่าถ้ามึงไม่รวมก็คือมึงต้องออก
ผมตัดสินใจไปแล้วตอนแรก
กลับกลายเป็นว่ามัน
ผมผมผมคิดแบบนี้แหละ
มันมันก็จะพึ่งมันก็จะพึ่งแต่ไดมอนด์เฮดอยู่นะตอนเนี้ย
แบบเนี้ย
มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับสิ่งที่พวกไอ แอล เค มันทำอ่ะ
อืมจริงเหมือนเลย
แต่คือพวกพวกสายฟ้าหรืออะไรตอนเนี้ยครับทุกคนในที่มันคุยผมคุยกับมันแบบ คือมันอะอย่าพยายามแบบเหมือนกล่อมประสาทตอตติอะให้อยู่รวมกันแบบอยากอยากให้มาอยู่ด้วยกัน
ครับลุง
ไม่กูมองว่าถ้ามึงอยากช่วยมันจริงๆนะ
จริงๆอะครับ
มึงเอาพวกมันออกเดี๋ยวมันก็รู้ชะตากรรมของมันเองเว้ยมึงเข้าใจปะตอนนี้มันอยู่ในนาม
ตั้งแต่ตอนนี้
Diamond Head ซึ่ง Diamond Head อะคุ้มกะลาให้ได้อยู่ พอมันออกไปเท่านั้นแหละมันจะรู้โชคชะตาของตัวเองเว้ยว่าจะเจอที่อะไร แล้วเนี่ยเขาเขาก็จะคิดอีกทีหนึ่งว่าเขาจะรวม
เดี๋ยว
หรือไม่รวม ถ้าอยู่เงี้ย มันก็แบบ ไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่ไว้หน้ามึงเหมือนกันอ่ะตอตติหรือว่าอะไรอ่ะ ไอสายฟ้ามันอาจจะเป็นเพื่อนมึงเว้ยถูกต้องใช่ แต่ไอ้ตอตติมันเห็นหัวพวกมึงหรือเปล่าแค่นั้นเอง เหมือนมาอาศัยแบบว่าผลประโยชน์จากพวกมึงอ่ะ แต่ไอ้พวกสายฟ้าอาจจะไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไง
ใช่พวกพวกนั้นมัน
แต่ว่าสิ่งที่มึงทำมึงก็ต้องทำให้ให้ให้พวกให้ไอ้ต๊อตติมันเห็นนะ
ดีทุกอย่างครับ ผมเคย เรื่องนี้ผมเคยคิดแบบนี้แหละครับแบบลุงเป๊ะเลย ว่าอันนี้ผมคุยกับตั้มตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งก่อนว่าถ้าเขามีความคิดที่จะแยกผมจะให้ออกแต่ตอนนั้นเลยอันเนี้ยจริงไหมตั้ม คิดไว้แล้วอ่ะลุงแต่ว่าแค่ ไม่ได้ทำเพราะว่าผมคุยกับ พวกเขาแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าเออทุกคนอ่ะผมอยากจะอยู่รวมกับผมยกเป็นต๊อตติผมก็เลยว่าจะรอคุยกับต๊อตติครับ ใช่
เนี่ยถ้ามึงคุยถ้า
ไม่รู้ตอนนี้ผมสับสนเรื่องนี้มากเลยถ้าถ้าพวกนั้นแบบอยู่ดีๆมาออกกลางคันแบบที่ลุงบอกอะตอนต๊อตติมาเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะซวยครับเพราะกำลังหลักทั้งนั้นเลย
โอ้ยไม่สวยหรอก งั้นมึงก็ต้องพึ่งพวกนี้ไปตลอดชีวิตอะไดมอนเฮดก็ไม่ใช่
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะลุง
เออ
ไดมอนเฮดก็ไม่ใช่ไดมอนเฮด
จริง
หมายหมายถึงว่า
ก็จะเป็นไดมอนเฮดเอ็กเสียไม่ได้แล้ว
เออ
ตอนเนี้ย
ก็สองแก๊ง
ตอนเนี้ยหมายถึงว่าเราอะ ถ้าจะออกออกตอนเนี้ยออกไม่กระทันหันนะเพราะผมแบบยังไงก็มีคนอื่นมาแทนอยู่แล้วเรื่องกุญแจบ้านเรื่องอะไรเงี้ยบ้านผมสล็อตมันเต็ม แต่ถ้าออกกระทันหันมาเงี้ยมันก็ ยากอะลุงการที่ผมจะหาคนใหม่เข้ามา แทนนะครับ ผมคิดแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ยากหรอกมันจะแค่ใช้เวลาแค่นั้นเอง
ครับลุงนั่นแหละ ไม่รู้เดี๋ยวน่าจะลองคุยดูอีกทีครับลุงวันเนี้ยแบบที่ลุงบอกอะ ผมนั้นคิดคิดอันนี้อยู่เหมือนกันครับคิดทุกวันด้วยมัน
มันอยู่เหรอไอ้ตาเตี่ยน่าไม่อยู่วะ
เหมือนเหมือนจะอยู่ครับพี่
ครับ
เห็นเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นโบสทวิตอยู่นะลุง
ตอนตอนนี้ โพสทวิตอยู่
เนี่ยให้มันมาเลยเนี่ยให้มัน
น่าจะอยู่นะ
เขาน่าอยู่ครับ
มาเลยเนี่ยให้มันมาเลย
ให้เขาหาลง
ไม่ จริงตอนเนี้ยไอบอลอาการตอนเนี้ยมึงเหมือนมึงกลัวกระถินมากกว่า หรือเปล่า ไอหัวมึงอะ
ผมสับสนว่ะพี่เติร์ก มันทำทุกอย่างเลยอะไม่รู้ดิ ผมมาลองคุยกับตั้มลองคุยอะไรหลายวิธี
ไม่ต่างกันหรอกมึงจะออกตอนนี้หรือจะออกตอนไหนอะถ้ากฐินมาเดี๋ยวมันก็มาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก
เออจริง คนเขาจะเล่นมือเขาเล่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งไปสนคนอื่นมึงสนเอาตัวเองก่อนไหม
ผมว่าอยากตีทุกแก๊งเลยอะนะผมออกมาเนี่ย ผมเลยคิดว่าอยากจะทำให้มันแบบแก๊งเราคงที่อะตอนนี้บัตรประกันอะไรก็เยอะแล้วอะ
เรียกมาดิตอนเตี่ย
ได้ครับนะ
คงที่ก็คือคงไอ้นี่เหมือนเดิมเว้ยคือพวกไอ้สายฟ้ามันก็คือเสียไม่ได้มันไม่ใช่ไดมอนด์เฮดนะมึงต้องการคนอย่างนั้นจริงๆเหรอกูถามหน่อยดิ
แต่ผมไม่อยากให้มันผมลองคุยกับมันแล้วรู้ว่า มาอยู่ที่เนี่ยผมไม่อยากให้มันคิดว่ามันเป็นแก๊งของผมอะครับ คิดว่าเป็นแก๊งของตัวมันเองอะครับ เพราะผมก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบ
งั้นก็งั้นก็
วางมาดเป็นหัวหน้าแก๊งหรืออะไรอะ
งั้นก็ไม่ใช่ไดมอนด์เฮดแต่เดถ้าอย่างนั้นอะ มันก็คือสรุปแล้วที่ชื่อแก๊งมึงก็ไม่ใช่ไดมอนด์เฮด ตามที่มึงอยากจะเป็นอะ ถ้ามึงขึ้นได้มาเป็นสี่จักรพรรดิมึงก็คือรวมกันมา
ผมถ้าผมได้คุยกับพี่ต๊อตติรอบเนี้ยแล้วเขาบอกเขายังรั้นว่าไม่รวมอยู่ผมก็ ตัดสินใจเลยครับลุงอยากจะให้เขาลองเหมือนกันครับว่า อ่ะผมจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ปีเกือบปีอะครับ
ใช่มึงต้อง มึงมึงต้องให้เขาเห็นไว้ว่าสิ่งที่มึงโดนอ่ะมันเป็นยังไง
ความที่ไม่มีบ้านแล้วก็โดนซื้อเรื่องแบบโง่ๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็น่าจะรู้แหละ
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เขาว่าไหวเขามีกำลังทรัพย์แต่ว่าน้องๆในแก๊งที่ไม่มีเงินที่เอามาอัดกระชา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เละ
คือสุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันปากตัวเองอ่ะพูดว่าไหวเว้ยแต่คนข้างๆอ่ะกูมองว่าไงก็ไม่ไหวตามมันอ่ะ
ผมรู้ดีครับลุงเนี้ย
โดนทุกดอกครับคุณบอล
สุดท้ายแล้วยังไงมันยังไงมัน
รออะไรอ่ะ
โดนทุกดอก
ก็ ห่วงคนในแก๊งอยู่เดียวอยู่แล้วอ่ะ
หาพี่ต๊อดอยู่ ตั้มพี่ต๊อดพี่ต๊อด พี่ต๊อด พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย กดพูดใหม่ อ่าลุงลุงลุงเรียกอ่ะมามาคุยผมหน่อยได้ไหมสะพานปลา สะพานปลาพี่แสนหนึ่งให้ค่ามา แซงคิวทุกเคสเลยเออได้สะพานปลานะรู้ใช่ปะ อืมถ้าไม่ให้เงินแม่งไม่มาหรอกลุงจริงๆผมให้แสนรูปีนะลืมบอกเขา
งั้นผมเรียกสายฟ้ามาด้วยนะครับ
อืม
เรียกมาเลยให้เขาฟังอ่ะให้มันมาฟังอ่ะจะได้รู้
ไอ้เหี้ยสายฟ้าเกือบเกือบเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วเกือบเจอต่อแล้วไอ้สัตว์
เรียกมาเลย แชมป์นะฮะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องหญิงอะไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
บ้าบอ
เออ
เออก็กับกับเศษตังไง
ใช่นะ อ๋อ
กูฟังมันมามันเล่าให้ฟังว่า เออเหมือนมัน ไอไอผู้หญิงคนเนี้ยชื่อเมทัลใช่ไหม
อืม
แล้วเหมือนเมทัลอะมาบอกไอสายไอ เศษตังว่าเออมันเลือกสายฟ้า แล้วไอเหี้ยไอเหี้ยเศษตังอะแทง
อืม
แทงเมทัลแล้วก็ห่อไปหน้าบ้านเดมอนเฮดอย่ามายุ่งกับของกูประมาณเนี้ย
โอ้โห
บ้า
มันข้างรักขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันข้างแบบข้างจัดอะไอ้เหี้ย
ติดเลยแล้วมันติดเลยนะ
เออไอ้เหี้ย สุดท้ายก็เหมือนแบบเออก็ขอโทษอะไรเงี้ยมันไม่อยากให้แก๊งมันเข้ามายุ่งไง
อืมกูถึงหูกูแล้วไม่
สวัสดีครับ
ไม่อยากให้แก๊งมัน
ต้องกลัว
พี่เอสพี่แต้วใกล้
ซวยอะเอาง่าย
มันบอก
คลอดแล้วผมเป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสอง
มันบอกแล้วว่ามันเคลียร์ใจแล้วอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะ
นะครับ
โป่งแล้วโป่งแล้ว
ครับ
หนักแล้วนะหนักเลยนะอาการอาการนั้นนะ
ลุงลุงแม็คครับทำไมวันนี้ลุงใส่ชุดน่ารักจังครับ
ปลอมตัวอยู่
<laughs> นี่ลุงปลอมตัวเหรอครับเนี่ย ลุงย้อมสีด้วยเหรอครับเนี่ยลุงแบบย้อมดำเหรอครับเนี่ย
ใช่
ดูดูหนุ่มขึ้นแหละลุง
เฮ้ย
สวัสดีครับ
มึงมีปัญหากับพวกไดมอนเฮดเหรอ
ใช่ครับ
อ่า แล้วไงอ่ะ
ก็
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยมันเสียหน้าเสียหน้ากันไม่ได้เว้ยกูบอกให้
เสียหน้ากันไม่ได้ยังไงอะลุง
มึงบอกว่ามึงกลัวแก๊งจะมีปัญหาเหรอ
ใช่ครับ
แก๊งมันก็คือครอบครัวเดียวกันเว้ยมึงเจ็บเขาเจ็บ เขาเจ็บมึงเจ็บเข้าใจปะ
ใช่ลุงแต่ว่า
มันคือส่วนหนึ่งเว้ย
ลุงเสาร์อาทิตย์ไม่เคยตีใครเพราะเรื่องผู้หญิงผมไม่อยากให้แก๊งมันมาเสียเพราะว่าแบบนั้นอะผมจะออกจากแก๊ง
มัน มันไม่เสียหรอก มึงงัดเลยเชื่อกู งัดแม่ง
ไม่ละลุงผมจะออกจากแก๊งแล้วถ้าจะงัดอะผมจะไปของผมคนเดียว
เห็นไหม มึงหนีปัญหา
ผมไม่ได้หนีปัญหาลุงผมแค่ไม่อยากให้แก๊งมาวุ่นวาย
แต่โอเคโอเคโอเค โอเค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  นี่อย่าสน ไอ้สอม
ฮัลโหล
มึงติดต่อคนในเสาร์อาทิตย์ได้ป่ะ
ฮัลโหลพี่ ได้ครับว่าไงครับ
เออมึงเอาไปปะไปบอกเขาดิว่าคือไอ้เศษต้ากับมันไปมีเรื่องกับไดมอนเฮดเรื่องผู้หญิงเว้ยแต่ว่ามันไม่กล้าบอกสมาชิกคนในแก๊งเพราะว่ากลัวคนในแก๊งโดนกระทืบประมาณแบบว่ากลัวไดมอนเฮดกระทืบไงแบบว่ากลัวคนในแก๊งสู้ไดมอนเฮดไม่ไหว
โอเคครับพี่
เออ
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาไปทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะอะไรบ้าหรือเปล่าล่ะ ผิดซอยหรือเปล่าเนี่ยเบรกเบรกแตกอะเบรกเสีย ไปจอดรถอยู่ตรงนู้นอะ
ต้องจอดไกลต้องจอดไกลต้องจอดไกลนิดนึง
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ถ้าลุงอยู่นี่ไงมึงจำลุงไม่ได้อะแหละ
เมื่อกี้
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับพี่ตอสขอคุยอะไรด้วยหน่อยพี่
บอสใหญ่เข้ามาด้วย
พี่ได้ยินผมหรือเปล่าเนี่ย
ว่าไหนอยู่ไหน
เนี่ยผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ยใส่หน้ากากอยู่เนี่ย
ว่าไงน้อง
คุยกับพี่เรื่องเสียไม่ได้ไง พี่เอาไง คำเดียวเลย
เอาไหนลุงอ่ะไหนลุงอ่ะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเขาปลอมตัวอยู่น่ะบนหัว
นี่ไง
ใช่เหรอ ฮัลโหลครับลุง
เออ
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 ลุง เอาสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เออ
มึงคุยกับพวกนั้นก่อน
พูดดิ
ว่าว่าไงว่าไงบอล
ผมว่านั่นแหละจะถามพี่เรื่องเสียไม่ได้ไงว่าพี่จะเอายังไง
ก็
พี่จะ
พี่ปลดแท็กซี่จะออกมาทำไง
พี่พี่พี่ยืนยันคำเดิมว่าจะออกไปทำใช่ไหมแน่นอนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เพราะตอนเนี้ยมันจะมีบ้านที่หลุดอะไรมา อืมตอนนี้พี่ที่พี่จะออกไปทำถูกป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าน้องมันออกออกไปทำกันอยู่อะเห็นว่ามันจะออกมาทำกัน
โอเค ได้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 ผมผมแค่นี้ผมก็รู้เรื่องละ
สวัสดีครับต้าสวัสดีครับ
จะได้แบบเดินเกมจะได้อะไรถูก โอเคพี่ผมถามแค่นี้แหละถ้ายืนยันคำนี้ไม่มีปัญหาพี่ชาย
เขาจะเอามึงออกจากบ้านอ่ะหมดเลยเสียไม่ได้อ่ะ
อ่ะมาเอา มาเอาค่าแท็กซี่
อะไรนะครับอะไรอะไรนะครับลุง
เขาจะเอามึงออกจากบ้านอ่ะ เขาบอกว่าพวกมึงอ่ะ มาพึ่งเขา
กาฝากกาฝาก
แบบเป็นหมาเป็นเหมือนหมากันตีนอ่ะเสียไม่ได้อ่ะ
กาฝาก เออ
ใครบอกครับลุง
ใครบอกครับลุงอย่างเงี้ย
ไอบอลไอบอล
เออ
ฮะ
ไม่แต่มันก็มาช่วยนะ เพราะว่าที่มัน
ก็ช่วยไงแต่ว่ามึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะไม่กล้าไปรับสภาพกันเองไงเสียไม่ได้อ่ะ
ช่วยอะไร เออ ไม่ได้อะไรอ่ะแค่แค่แค่อยู่กับอยู่บ้านคนอื่นก็เสียแล้วอันเนี้ย
ก็นั่นแหละครับก็น้องมันก็แบบไม่อยากโดนแบบพูดพูดทีหลังได้ไง
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เออ แต่ก็ต้องออกมาทำ
อ่าอ่า
ถ้าเล่น
กันเองแล้ว
ครับครับลุง
นั่นแหละ คือถ้าตัดสินใจที่จะออกไปแล้วก็ออกไปลอง ไม่ลองมันไม่รู้หรอกภายนอกอะพี่
อืม
ครับลุง
<laughs>
ไปแค่นั้นแหละตามไปเถอะไปเคลียร์เรื่องของเราเถอะ ต้องเดี๋ยวผมไปเอาบัตรออกอะไร
โอเคครับ
จบ
ออกแล้วไว้เจอกันไว้เจอกันนะพี่ต๊อด
จบแค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
ครับลุง
เจอกันพี่
เอ้ย
มีแค่นี้แหละไอ้พี่ต๊อดเลขอะไรเอาเงินไปก่อนเดี๋ยวมัน
อะไรนะครับ
เอ้ยกูโทรผิด
นี่ เอาเงินไป
<laughs>
มีเบอร์เศษตังลุงโทรผิดเหรอ
เอ้ย เอ้ยไอเศษคือไอตอนเนี้ยกูไปรู้เรื่องมาไอที่มึงมีเรื่องอยู่อ่ะมันกำลังออกจากแก๊งไดมอนด์เฮดกันแล้วนะมันคือแก๊งเสียไม่ได้
ครับ
เออแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ
พี่
เอ้ยไอสอมมีข่าวดีมาใหม่คือไอที่มันมีเรื่องอยู่อ่ะมันไม่ใช่แก๊งไดมอนด์เฮดมันคือเสียไม่ได้
อ่าโอเคครับพี่เดี๋ยวผมบอกให้ครับ
คือแต่ว่าเสียไม่ได้ตอนเสียไม่ได้ตอนเนี้ยกำลังออกจากบ้านไดมอนด์เฮดที่กูได้ยินข่าวมา คือจะไม่มีบ้านไรบ้านแล้วแหละตอนเนี้ย ก็คือมันไปหาเรื่องเสียตังค์อ่ะแต่เสียตังค์กลัวอ่าเสียไม่ได้กระทืบ
ได้เลยครับ พี่ได้ครับ
อืมอืม
ไม่ได้หรอกพี่พวกมันทิ้งพี่ไม่ได้หรอก ต้องตัดสินใจถ้าจะเด็ดขาดแล้วก็คือตัดสินใจไปเลยคำเดียวพี่
ก็อยาก ก็ดูอย่างพวก
ในเมื่อพี่กับผมอะเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ไง ผมถึงได้บอกพี่ไงว่า มาอยู่กับผมอะผมไม่ได้อยากให้คิดว่า เราแบบว่าพวกพี่มายืมตัวแบบว่าเอาตัวมาให้ผมยืมผมเคยคุยกับสายฟ้าแล้วใช่ไหมว่าผมไม่ได้อยากจะยืมตัวพวกพี่
พี่พูดคำนั้นดิที่พี่คุยกับผมเมื่อวานซืนน่ะ
มาช่วยเหลือผม
สามเดือนแน้วนาแบบ
คำไหนอะ
พี่บอกว่าอะไรถ้าพี่ตอนมาอะไรยังไงอ่ะ
ก็นั่นแหละกูกูกำลังพูดอยู่นี่ไง ว่ากูไม่ได้อยากจะยืมตัว แต่กูอยากจะให้มาอยู่ด้วยกัน แบบเราเป็นครอบครัวเดียวกันอะไม่ใช่ว่าผมยืมเสียไม่ได้มาแต่เราคือไดมอนด์เฮดอะพี่ พี่มาผมไม่ได้เป็นบอสแก๊งหรืออะไรพี่
อืม
ไม่ใช่หรอก
พี่อย่าไปคิดว่าผมจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังก่อนฟังก่อนอันนั้นน่ะพี่ไม่พี่ไม่ติดอะไรคือเวลา
มึงอะเป็นพี่ใหญ่กูอยู่แล้วกูเคารพนับถือมึงอยู่แล้วพี่
เสียไม่ได้คือเสียไม่ได้มันจะเป็น
เอ๊ะ
เออเสียไม่ได้จริงจริง
ไดมอนด์เฮดได้ไงไอ้บอล มึง
ไม่ฟัง
สอนเสีย
บ้าเปล่
นะบอลเอง
เออ
า
เองเองฟัง
เด็กๆขอ
จริง
พี่นะ
บ้าง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขนาดพี่ไปไปบ้านเราใช่ไหมไปส่งแท็กแท็กซี่แล้วอย่างเงี้ยอ่าแล้วไปปุ๊บพี่ไปส่งของให้ตั้มตอน
เออ
ปึ๊บ
นั้นใครสั่งยาไม่รู้ว่าสายฟ้าสั่งยาสิบอันอย่างเงี้ย ขนาดเองพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยเงียบเงียบกว่านี้จะคุยอย่างเงี้ยมันก็ยังมีแต่มึนๆเลย
ก็เป็นอย่างนี้แหละพี่
มันจะบอกว่ามึงมึงมึงแบบไม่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 ใช่หัวหน้าไอ้บอลมันจะบอก
เออ
ไม่เขาเป็นหัวหน้าพี่
งี้
ยาม
ขนาดหัวหน้าอย่างบอลอย่างเงี้ยสั่งลูกน้องลูกน้องอย่าง
ยังสั่งไม่ได้เลยเออก็คือไม่ใช่หัวหน้าไงตอตติมึงจะอ้อมทำ
ใช่
เออ
เฮียอะไรปัญญาอ่อน
เออ
นั่นแหละพี่
จริงๆแล้วผมคือมาทำบริษัทเอาโทษที
นี่คืออันนี้คือเหตุผลของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับขนาดมันยังข้ามหัวเราแล้วแล้วพี่จะเหลืออะไรอะน้อง
เอออันนี้ก็ถูกเผลอๆถอนงอกให้ด้วย
ยังด่าด่าอย่างยังด่าไอ้ตอตติอยู่เลยไอ้เฮียกูเห็นอะ
นอนอยู่อ่ะ เออ ไอ้แท็กซี่ทำงานอะไรวะไอ้เหี้ย ใช่คันนี้หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะ ก็ อ่าก็ตามที่ ตามที่พี่คิดนั่นแหละมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นจริงก็ได้แก๊งผมมันปัญญาอ่อนเนี่ยพี่
มันไม่เป็นยาอ่อนหรอกแต่ว่า
ก็ที่พี่พูดอยู่เนี่ยคือพี่ด่าพวกผมอยู่ไง
เออ เออเออ
มึง
แปลกๆไอ้ตั้มดูมีไอคิวเยอะสุดตอนนี้
ใช่ตอนแม่งไอคิวสามร้อยทะลุโลกไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ
แล้วสายฟ้าคิดว่าไงอะน้อง
จริงลุงจริง
อยากออกมาทำกับพวกพี่ไหมอะ
อ๋อพี่ทำอ่ะผมทำอยู่แล้ว
นะมันฟังมันฟังตอตติมันไม่ได้ฟังพวกมึงหรอกไอ้บอลไอ้
อืม
เออ
ตั้ม
ไม่ลุงไม่ใช่ว่าไม่ฟังแต่ว่าตรงเนี้ยพวกพี่บอลอะไรอ่ะแล้วก็คนในแก๊งอ่ะผมก็อยู่ด้วยประมาณสองสามเดือนมันก็มีความผูกพันไงครับ ใช่ จริงๆก็หลังจากพี่ต๊อดออกแท็กซี่อ่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอกมึงพูดเยอะมึงพูดเท่อะตอติก็คือตอติอะ
ตรงนี้แต่ในเมื่อมัน มันถึงตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมจัดการเองฉะนั้นตอนนี้ผมก็ออกจาก เจ เค ละก็ ไปว่ากันพี่ก็ต้องลองอันนี้ผมจะไม่บอกหรอกนะว่า มันมันจะเป็นยังไงแต่ว่าผมอยากให้พี่ลองดีกว่า พี่จะรู้ด้วยตัวของพี่เอง เพราะผมมาผ่านมาแล้วผมพูดไปมันก็
พี่ขอผ่าน เอางี้เองยังผ่านมาได้พี่ขอไปผ่านอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้
อยากผ่านอะไรเหมือนเองด้วยไง
ตอนนี้กับตอนผมมันมันไม่เหมือนกันเลย
มา
มันไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกถ้าเรายังไม่ลงมือทำอ่ะน้อง
พูดดิไม่มีอะไรยากหักใจแล้วสู้พูดดิ
งั้นก็
ได้
งั้นก็ลองดูพี่พี่ก็มองดูคนข้างหลังด้วยละกันผมไม่อะไรเยอะมีอะไรให้ผมช่วยผมมาช่วยได้เสมอแต่ตอนเนี้ย
ขอบคุณมากน้อง
ผมต้องกลับมาเป็นไดมอนด์เฮดแล้ว
โคตรเท่
ไว้เจอกันพี่ชาย
โอเคครับ
กลับเถอะ
แต่กูได้ข่าวมาว่าเสาร์อาทิตย์กำลังจะล่อมึงอยู่ตอนเนี้ย
ก็ตามนั้นนะครับนะโรเบิร์ต
มึงจะไปอยู่กับพี่ตอใช่ไหม
ใช่พี่ตอว่าไงผมก็ว่างั้นอยู่แล้ว
ตอนเนี้ยเสาร์อาทิตย์กำลังจะมาล่อมึงอะเสียไม่ได้อะ
ตามกลับเถอะเราจากการเรื่องของเราขอบคุณครับลุงขอบคุณ
ขอบคุณมากครับลุงพี่เซิร์
เดี๋ยวสายฟ้าเดี๋ยว
พี่เปาพี่อะไรทุกคนขอบคุณมาก
เดี๋ยวพี่เรียกลุงเรียกรวมอีกทีที่บ้านนะ
โอเคโอเค
ตามไปเถอะ
พี่ต๊อด
ฮัลโหลครับลุงแล้ว แล้วผม เหลือกี่วันนะครับของผมอะครับ
กูไม่รู้แต่ที่เรารู้มึงกำลังโดนเสาร์อาทิตย์ล่อหน้าอยู่
ครับผมผม
มึง
มีเรื่องไหมหรอ
ผมผมมาวันจันทร์ถึงศุกร์ผมมาวันจันทร์
แล้ว
ผมมาวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ไหมไม่อยากโดนเสาร์อาทิตย์นะครับพี่ หยอกครับหยอกครับ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่เห็นอะไรประกาศขึ้นไหมพี่เห็นอะไรประกาศขึ้นไหม
อ้าว
อ้าว
เป็น
อะไร story แก๊งอะไรอีกดูว่าผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยก็เขาเรียกมาไม่ใช่หรอครับเนี่ย
อ้าวพี่ตา
อ้าวพี่ต๊อด
ไม่พี่โดนใบอ่ะ
เอ้า
อ้าว
อ๋อวะ
มึงอย่าบอกนะ
ไม่ลุงลุงโดนด้วยเหรอ
กูไม่โดนกูจะโดนเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ไม่หมายถึงเราเราเราเรียกมาคุยอ่ะโดนด้วยเหรอลุง
ไม่รู้อ่ะกูก็เพิ่งเห็นนี่แหละไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใช่
เขาบอกว่าแท็กซี่ห้ามเข้า story นะ
ไม่แต่
ผมไม่ได้ถาม
ไม่ใช่ story
เหมือนตอนนั้นกูก็เคยโดนโดนนี้แหละแต่ว่าตอนนั้นเขาเตือนแล้วก็โดนเลย
ไม่มันไม่ใช่ story มันแค่ไอ้ตอตติมาคุยแทนไอ้สายฟ้าแค่นั้นเอง
ใช่เรายังไม่ทำอะไรเลย
อย่าไปสนใจ
บอกบอกบอก
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ไม่มีอะไรหรอกมาประกาศ
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหล เนี่ย
ลุงลุงก็ถามถามให้เขาเสร็จแล้วกันเพราะเรายังไม่ทำอะไรเลย
เองเองเองมาสะพานปลาดิน้อง ตอนนี้ด่วนเลย
คุยกับใครวะ
กูดุ้งเลย
สายฟ้า
มันประกาศมาไม่ใช่ตอตติ
แล้วไปบ้าน เสร็จเสร็จแล้วไปบ้านโอเค
โอเคพี่โอเค
ผมจะโดนไหมเนี่ยลุงครับลุง
ไม่โดนหรอกคิดเยอะ
เยอะป่ะสายฟ้าเด็กเสียไม่ได้
แล้วแล้ว
ชื่อมาลีไงสัตว์
อะไรนะครับนะโรเบิร์ต
เด็กเสียไม่ได้ที่อยู่ในดับเบิลเฮดเยอะป่ะ
เยอะครับนะฟูทุกคนด้วย
แต่มึงไปมีเรื่องไอ้เศษตังค์ไม่ใช่หรอไอ้
ไอ้แก๊งอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ไปหาเรื่องเขาเขามาหาเรื่องผม
เขาบอกเขาจะล่อมึงแล้วเขาจะล่อมึงแล้ว มึงแบบว่ามึงไปพูดพระองค์พระเอกอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกกูไม่สนแล้วเขาบอก
อันนั้นก็แล้วแต่เขาครับผมไม่ได้สนใจอะไรเหมือนกัน
ผม
ก็อยู่ผมเฉยๆเขามาหาเรื่องผมเอง
แล้วมึงจะงัดเลยเหรอ
ถ้าจะเอาผมก็เอาได้
เกเก
เฮ้ยก็ตึง
ลุงลุงลุง
แค่ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยนะ
ลุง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 
ลุงครับผมขอไอ้เอานี่มาใส่หน่อยได้ไหมที่ปิดปาก
ที่ผมไม่ได้อยากทะเลาะเรื่องผู้หญิงนะ
กินไม่คืน
ว่า
พิทักษ์อะไรเนี่ย
เขามาแทงคนในแก๊งไง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูคุยกับบอลอยู่แป๊บนึงอะไรนะบอล
อันที่ว่าเรียกพี่ต๊อดมาเมื่อกี้ผมจ้างเขาแสนนึง
เออเออไม่มีอะไรหรอก
story จ้างลุงบอกให้หน่อย
อะไรนะมันใส่ไม่ได้ดิกูไม่ชอบร่วมร่วมขี้ปากกับใครอ่ะไอ้สัส
โอ้โหพูดแรงเกินไปเปล่าครับลุง
ไม่ได้พูดแรงก็กูไม่ได้อยากร่วมไงแบบว่าของกูมันอาจจะสกปรกแล้วแบบไปให้ไปไปให้มึงอมต่อยมันก็ไม่ได้ไงแล้วกูให้เกียรติมึงไงไอ้สัสเข้าใจปะมันเป็นของสกปรกอมไปแล้วมันก็อมได้คนเดียวป่ะไอ้เหี้ยจะแบ่งกันอม
เออสายฟ้าลุงบอกว่าไอ้ไอ้เสาร์อาทิตย์คือแก๊งใหญ่เลยเหรอ
ก็
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ถือว่าใหญ่ครับถือว่าใหญ่ในเมืองเลย
ปลายแถว
แล้วเราไปทำแล้วเราไปทำอะไรไปอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ไม่ลุงผมจะบอกก่อน คือผมมาอยู่ของผมเฉยๆแล้วอยู่ดีคนชื่อเต็ดตังอ่ะเขาก็แทงเมทัลมาหน้าบ้านเออแล้วเขาก็บอกว่าไอ้สายฟ้าอยู่ไหนมึงตามมาดิแบบมาแบบมาตะคอกมาด่ายืนด่าอยู่หน้าบ้านแล้วก็มาแทงโดน
เอาง่ายๆเอาง่ายๆพี่ออกไปได้ตอนไหนอะแค่นั้นแหละเรื่องเงียบ
เจ็ดเก้
ตามนั้นแหละพี่
คำว่าแท็กซี่จะไม่มีข้างหลังตอนไหนปุ๊บ
ผมผมกลัวเราจะไม่ได้อุดปากเขาเขาจะอุดปากเรามากกว่าพี่
อย่างน้อยขอให้ได้สู้ไงเราผ่านมาเราผ่านมากี่ลมหนาวแล้วอะแค่นั้นแหละน้อง
แหนม
ก็รู้ครับแต่ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นไงพี่
ไอ้สอม
จะบอกพี่ตรงนี้
ไอ้ตอนติมันบอกว่าพวกเสาร์อาทิตย์มันปลายแถวเดี๋ยวกูออกจากแท็กซี่เมื่อไหร่กูจะเหมาแม่งหมดเลยเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแม็กเดี๋ยว
เออ
สารนี้ส่งตรงครับพี่
ส่งตรงส่งตรง
ลุงแม็กลาดละไอ้สัตว์
ผมก็เลยถามน้อง
ไอ้ตอนแล้วมึงจะกดวันไหนอ่ะ
ประมาณพี่ตีบอกอีกประมาณอีกเจ็ดวันครับเพิ่มอีกเจ็ดวัน
โอเค
ใกล้แล้วใกล้แล้วตอน
ประมาณกลางเดือนนะพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่นาน
ลุงครับถ้าลงเดี๋ยวเราค่อยลงสูตรก็ได้มั้งหรือว่าลงลง
ลงไปเลยลงไปเลยกลัวเหี้ยอะไรอ่ะต้องแอบเหรอ
เสียเสียตังค์ไหมครับเนี่ยลุง
ไม่เสียสีสูตรมึงสีอะไรอ่ะ
นี่ครับ
สีดำด้วยดิลุง
สีดำก็โดนกูอ่ะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่น
ลุงแล้วผมผมถามอันนี้ผมถามเป็นไอ้นี่หน่อยอ่าอย่างนี้แล้วไอ้ตั๋วตั๋วไปชิงเงี้ยเสียไม่ได้เขาเขาส่งได้ไหม
ไม่ได้ไอ้ได้ปะเขาอยู่มาถึงสองเดือนหรือเปล่าถึงอะมั้ง
ผมก็สายฟ้า
อยู่นานนะ
ไม่รู้อะแต่รู้สึกว่ามันได้แค่สิบสิบแปดทีมอะ
ไม่อยู่ถึงแต่ว่ามันยังไม่ได้สร้างว่าเป็นเสียไม่ได้ไงถูกปะ
ใช่อ่าใช่
เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่มันได้หน่อยสักทีมได้ไหมครับลุง
มันเยอะมึงเขากูมีเวลาคัดกันไม่กี่วันเลยไม่กี่วันจริงๆเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งกูไงว่าให้ส่งรายชื่อเขามาบอกว่าให้ส่งวันเนี้ยกูเลยขอเขาสามวันอ่ะ
เออสุดไอ้เมื่อกี้คุยกับบอลบอลบอกว่าจะจะคุยเรื่องรายชื่อแก๊งนะ
อ่า
แล้วสายฟ้าก็ทำรอพี่ไปนะ
ได้ครับ
อ่าแล้วก็เป้งเห็นมันบอกว่ามันได้ของครบมาแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
ครบหมดแล้วครบหมดแล้วหลายคนพี่หลายคนมีอาวุธหมดแล้วที่เราอะ
รถผมก็เซ็ตไว้หมดแล้ว
อืม
เฮ้ย เจ็บไม่ได้จะมาวะลุง
ใส่สูทขาวไม่ใช่เหรอยินดีต้อนรับนะ
เจ็บไม่ได้โอ้โห
โคตรสีขาวโคตรลำบากอะลุงเอาจริง
โอ้มึงเลือกสีถูกด้วย
เอาสีเอาสีชมพูไหมล่ะมันไม่มี
ไม่ไม่พี่ต๊อดเดี๋ยวเดี๋ยวทำสีใหม่เดี๋ยวให้
พี่ต๊อด
ให้หมูออกแบบให้
พี่ต๊อดเราไปสีกันไปก่อนแต่ถ้าเราแข่งเมื่อไหร่เราไปเอาแน่
แข่งเราแค่เอา
ฮัลโหลครับลุง
อืม
เคยคิดจะออกจาก เจ เค มาอยู่เสียไม่ได้ไหมครับ
ไม่อะ
แบ่งเบาภาระหน่อยครับ
เออไม่เอาอ่ะ
ผมว่าคำนั้นน่ะลุงต้องถามพี่เคยคิดจะออกจากเสียไม่ได้ไปอยู่ เจ เค บ้างไหม
พี่เซิร์กเสียไม่ได้
เออไปดิเซิร์ก
ประสบการณ์ไหม
เออไปดีไปดีไปดีเซิร์กเสียไม่ได้เท่ดีนะ
แล้วตอนนี้บ้านบ้านเหลือกี่หลังอะครับ
เหลือไม่กี่หลังแล้ว ต้องมามูลอีกสองสามเดือนอะ
มียาแลกไหมได้ไหมครับ <laughs> หยอก
มีอะไอ้เหี้ย
แรกว่า
ยานที่อะไร
ไปเซิร์กไปไปดีกว่าเปิดไป
โอเคครับลุงขอบคุณมากนะครับลุง
เจอกัน